รถไฟฟ้าชานเมืองสายสีแดงนะคะตอนนี้มีการสำรวจความพึงพอใจจากผู้ใช้บริการครั้งที่ 1 ประจำปี 2566 นะคะก็มีการสะท้อนความเชื่อมั่นในการให้บริการและมีจำนวนผู้ใช้บริการที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องอันนี้เป็นเรื่องที่ต้องบอกว่าน่ายินดีจริงๆค่ะนายสุเทพพันเพ็งกรรมการผู้อำนวยการใหญ่บริษัทรถไฟฟ้ารฟท.จำกัดหรือผู้ให้บริการรถไฟฟ้าชานเมืองสายสีแดงก็เปิดเผยนะคะว่าทางบริษัทมีการทำการสำรวจความพึงพอใจจากผู้ใช้บริการรถไฟฟ้าชานเมืองสายสีแดงครั้งที่ 1 ประจำปีนี้เพื่อที่จะรวบรวมข้อมูล เข้าถึงความต้องการของผู้ใช้บริการแล้วก็นำมาปรับปรุงประยุกต์ในการยกระดับการให้บริการให้มีประสิทธิภาพค่ะ ทางบริษัทเนี่ยนะคะเขาก็มีการสำรวจความพึงพอใจโดยได้สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือนิด้าโพลซึ่งเป็นสถาบันที่มีความเชี่ยวชาญด้านงานวิจัยเชิงสำรวจมาเป็นผู้ออกแบบลงพื้นที่สำรวจความพึงพอใจจากผู้ให้บริการในผู้ใช้บริการในครั้งนี้ด้วยนะคะ ผลปรากฏว่าจากคะแนนเต็ม 5 ผู้ใช้บริการเนี่ยมีความพึงพอใจด้านการให้บริการ 4.48 เลยนะคะด้านความปลอดภัยนี้ได้ถึง 4.43 ด้านความน่าเชื่อถือต่อความตรงเวลาความถี่คุณภาพในการเดินรถไฟฟ้าได้ 4.3 ด้านการประชาสัมพันธ์และการให้ข้อมูล 4.38 ทางด้านคุณภาพและสิ่งอำนวยความสะดวกในสถานีและภายในขบวนรถได้ 4.40 ด้านเหรียญโดยสารบัตรโดยสารกิจกรรมส่งเสริมการตลาด 4.25 ซึ่งผลสำรวจนี้ก็แสดงว่าผู้โดยสารมีความเชื่อมั่นในการให้บริการรถไฟชานเมืองสายสีแดงเป็นอย่างมากค่ะ จากการที่มีผลสำรวจความพึงพอใจต่อผู้ที่มาใช้บริการซึ่งใช้บริการรถไฟฟ้าชานเมืองสายสีแดงในด้านต่างๆอยู่ในระดับพึงพอใจมากอันนี้ก็แสดงเห็นนะคะว่าผู้โดยสารมีความเชื่อมั่นต่อการให้บริการรถไฟฟ้าชานเมืองสายสีแดงมากยิ่งขึ้นแล้วก็ต้องบอกว่าในปัจจุบันท่านผู้ชมคะมีผู้ใช้บริการในแต่ละวันเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องด้วยบริษัทเขาก็มีการดำเนินนโยบายและมาตรการต่างๆเพื่อยกระดับการให้บริการรวมไปถึงการรักษาความปลอดภัยแบบเข้มงวดโดยเฉพาะตามมาตรฐานการให้บริการที่บริษัทยึดถือมาโดยตลอดจากการที่ทางบริษัทผ่านการรับรองมาตรฐาน ISO 9001 2015 ขอบเขตการปฏิบัติการเดินรถไฟฟ้าความปลอดภัยและวิศวกรรมซ่อมบำรุงจากหน่วยที่รับรองคือ Bureau Veritas ซึ่งบริษัทขอให้คำมั่นว่าจะมุ่งมั่นในการพัฒนาให้บริการในทุกมิติอย่างต่อเนื่องเพื่อให้ผู้ใช้บริการได้รับความสะดวกสบายและมีความปลอดภัยสูงสุดเมื่อใช้บริการรถไฟฟ้าชานเมืองสายสีแดงหากมีข้อสงสัยนะคะติดต่อสอบถามรายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ศูนย์บริการลูกค้า 1690 โทรกันได้ตลอด 24 ชั่วโมง
ครับ
ย้ำว่ารถไฟฟ้าชานเมืองสายสีแดง ยกระดับคุณภาพชีวิตชานเมือง ขอบคุณมากเลยนะคะ ที่ท่านผู้โดยสารเนี่ยให้ความไว้วางใจ แล้วก็ใช้บริการอย่างต่อเนื่อง แล้วก็ผลสำรวจก็จะเห็นว่ามีความภาคภูมิใจ
อืม
คือมีความพอใจที่เพิ่มขึ้นด้วยนะคะ ท่านผู้ชมสามารถดูคลิปรายละเอียดการเดินทางต่างๆ อย่างที่ตอนนี้เราขึ้นใน Facebook ให้ด้วยค่ะ